สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงดวงชะตาโดยภาพรวมของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าทำไมหลายๆราศีนะคะ หรือว่าหลายๆลัคนาราศียังรู้สึกอึมครึม ยังรู้สึกไม่เปิดกว้าง ยังรู้สึกเครียดกดดันไม่สดใสนะคะ เหตุผลมันเกิดเนื่องจากอะไร เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าทำไมในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จึงรู้สึกอึมครึมมีปัญหาติดขัดนะคะมันดูขัดขัดติดติดไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานหรือเรื่องส่วนตัวนะ มันเป็นเพราะอะไร ประการแรกเลยค่ะ ดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณ ได้โคจรเป็นพินทุบาทอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าดาวการงานเป็นพินทุบาทงานเจอกับปัญหาอย่างแน่นอนค่ะ มันจะมีความไม่ราบรื่น มันจะมีความติดขัดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นติดขัดมาจากตัวคน หรือติดขัดมาจากกลไกของตลาด ติดขัดมาจากสภาวะเศรษฐกิจ ติดขัดมาจากเนื้องานเองใดๆก็ตามแต่นะคะ แต่มันจะมีเรื่องราวของความติดขัดอยู่อย่างแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของการงานนะคะ เมื่องานมีปัญหาแน่นอนค่ะ ตัวเราก็จะมีความเครียด มีความกดดันนะคะ แล้วก็อยากจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้มันได้และเมื่อแก้ปัญหายังไม่ได้ความเครียดนั้นก็ยังอยู่ถูกต้องไหมคะ ชาวลัคนาราศีธนูถึงมีความรู้สึกอึมครึมเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่ในขณะนี้ ดาวพระพุธนะคะ นอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยค่ะ ปัตตนิหมายถึงคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner หมายถึงคนรักคู่รัก ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีร้านมีกิจการเป็นของตัวเองอาจจะมีปัญหากับลูกค้าในระยะนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจรจาสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าขายที่เป็น partner การดีลงานการค้าขายซื้อขายกันมานาน มันก็อาจจะเกิดการติดขัด ลูกค้าเปลี่ยนใจไปเอาเจ้าอื่น หรืออะไรต่างๆนานาที่มันจะเกิดขึ้น ไม่เช่นนั้นก็จะมีปัญหากับหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมสำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศนะคะ ความคิดความเห็นอาจจะไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันค่ะ ส่วนท่านใดที่มีคนรักมีคู่รักมีคู่ภรรยาคู่สามีในระยะนี้นะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่คู่ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเครียดเลยนะ เขาอาจจะเครียดมาจากเรื่องงาน เครียดมาจากเรื่องทางครอบครัวทางญาติเขาเรื่องเอ่อสภาวะของการเงินสภาวะจิตใจต่างๆนานาเป็นช่วงที่คุณต้องพยายามให้กำลังใจกันและกันให้มากนะ ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นคุณและคู่ค่ะที่มีปากเสียงหรือทะเลาะกันเองนะ ดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนของข่าวสารข้อมูลเรื่องราวค่ะ ดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเลือกการตัดสินใจ เป็นดาวตัวแทนของปาก เป็นดาวตัวแทนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์สื่อสาร เป็นดาวตัวแทนของการสื่อสารทุกรูปแบบเลยนะคะ เมื่อเป็นพินทุบาทแบบนี้ ประการแรกเลยช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวที่เป็นไปในเชิงลบมากกว่าเชิงบวกนะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวตามทีวีข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆนานามองไปเจอแต่ข่าวลบๆหรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องราวจากเพื่อนฝูงที่โทรมาเล่าเรื่องราวลบๆโทรมาระบายโทรมาบ่นให้คุณฟังเรื่องราวจากญาติพี่น้องที่มันเป็นไปในเชิงลบเรื่องราวจากบุคคลรอบตัวคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันเป็นไปในเชิงลบซะเยอะเลยนะชาวลัคนาราศีธนูคะสมัยอยากจะบอกว่าถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะพอเราฟังเรื่องราวลบๆไปเยอะเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยมันเกิดความหดหู่นะคะแล้วก็เบื่อเบื่อเซ็งๆตามมาพอเราเกิดความหดหู่เบื่อเบื่อเซ็งๆมันก็ทำให้เราคิดถึงแต่เรื่องลบๆมันก็จะดึงดูดเรื่องลบๆมาสู่ตัวเราเพราะฉะนั้นพยายามฟังแล้วก็อย่าเอามาใส่ใจมากนะถ้าหลีกเลี่ยงการฟังไม่ได้นะอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่ต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของการเลือกการตัดสินใจค่ะชาวลัคนาราศีธนูถ้าคุณจะต้องเลือกหรือตัดสินใจในเรื่องใดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ต้องพยายามคิดก่อนตัดสินใจต้องพยายามอ่านรายละเอียดต้องพยายามหาข้อมูลต้องพยายามปรึกษาคนรอบข้างให้มากค่ะไม่อย่างนั้นการตัดสินใจจะมีโอกาสผิดพลาดได้ง่ายมากๆเลยนะคะการตัดสินใจไม่ได้หมายความว่าจะผิดพลาดทุกอย่างนะสำหรับชาวธนูแต่หมายความว่าโอกาสที่มันจะเกิดการผิดพลาดเนี่ยมันค่อนข้างสูงต้องระมัดระวังหน่อยนะ ประการต่อมาเรื่องของคำพูดเรื่องของการเจรจาสื่อสารค่ะจะเป็นช่วงที่คุณใช้ปากเยอะมากนะจะเป็นช่วงที่คุณใช้การพูดใช้การติดต่อใช้การสื่อสารเยอะมากจะเป็นช่วงเดือนที่คุณคุยโทรศัพท์บ่อยมากจะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะได้เจอคนแปลกหน้าเยอะมากจะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะต้องมีการส่งข้อความส่งอีเมลบ่อยมากขึ้นลองสังเกตตัวเองดูนะสำหรับชาวธนูและไม่ว่าคุณจะสื่อสารด้วยวิธีใดก็ตามแต่ต้องพยายามระมัดระวังและรอบคอบในเรื่องของคำพูดคำจาและเรื่องของการพิมพ์การส่งข้อความด้วยนะคะสำหรับประเด็นต่อมาที่สร้างความอึดอัดใจให้กับชาวลัคนาราศีธนูนั่นก็คือดาวพระศุกร์ค่ะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระศุกร์ได้โคจรมาอยู่ในบ้านของดาวพระเสาร์นั่นก็คือโคจรมาอยู่ในราศีมังกรค่ะมาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาและมาเจอกับดาวพระเสาร์ที่โคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระมาเป็นระยะเวลากว่าสองปีแล้วดาวพระศุกร์เป็นดาวลาภะดาวโชคลาภเมื่อโคจรไปอยู่ในเรือนของการเงินมันย่อมเป็นไปในทิศทางที่ดีถูกไหมคะแต่ว่าการโคจรมาอยู่ในเรือนการเงินครั้งนี้เนี่ยเป็นการมาอยู่ในบ้านของศัตรูค่ะลองนึกภาพดูว่าดาวพระศุกร์จะเป็นอย่างไรดาวพระศุกร์ไปอยู่ในบ้านของดาวพระเสาร์แล้วไปเจอดาวพระเสาร์อีกไปอยู่ในบ้านของศัตรูแล้วก็เจอศัตรูอีกค่ะเพราะฉะนั้นดาวพระศุกร์เขาจะไม่มีปากมีเสียงอยู่แล้วเขาจะไม่ค่อยกล้าขยับตัวเขาจะไม่ค่อยกล้าทำอะไรผิดอยู่แล้วเพราะเขาไม่ใช่เจ้าบ้านถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวของโชคลาภวาสนาความสำเร็จเงินเงินทองทองเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะติดขัดได้ง่ายมากใครที่ทำธุรกิจกิจการหมุนเงินก็อาจจะฝืดๆเคืองๆมีภาระค่าใช้จ่ายที่สูงมากขึ้นมีบางอย่างที่คุณต้องแบกรับค่าใช้จ่ายไว้นะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้ก็ต้องพยายามจัดการค่ะเรื่องนี้ต้องพยายามหาทางออกให้เร็วที่สุดไม่อย่างนั้นการแบกรับของคุณมันอาจจะแบกไม่ไหวนะดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริเป็นดาวเจ้าเรือนปัญหาอุปสรรคด้วยแล้วเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินคือการเงินคุณมันสั่นคลอนค่ะนะถ้าเอาตรงๆเลยเนี่ยคือการเงินมันมีเกณฑ์สั่นคลอนไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีเงินใช้นะจากเดิมคนที่เคยมีหนึ่งล้านเนี่ยมันก็อาจจะสั่นคลอนมาเหลือ แปดแสน เก้าแสน เจ็ดแสน คนที่เคยมี หนึ่งแสน มันก็อาจจะสั่นมาเหลืออยู่ประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น เนี่ยค่ะมันจะลดน้อยลงไม่ได้หมายความว่าคุณจะหมดกระเป๋านะแต่มันจะน้อยลงจากที่เป็นอยู่อารมณ์มันจะเป็นประมาณแบบนี้ดาวอริมาอยู่ในเรือนกระดุมพระนะคะมันจะสั่นคลอนและมันจะไม่มั่นคงเหมือนเดิมและมันจะไม่ได้ยอดเดิมและอย่าไปหวังถึงการเพิ่มขึ้นนะคะช่วงนี้ต้องพยายามประคับประคองให้มันอยู่เท่าเดิมให้ได้มากที่สุดก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะแต่หลายๆคนเนี่ยมันก็จะสั่นคลอนเพราะค่าใช้จ่ายเยอะเพราะรายจ่ายจุกจิกเยอะจ่ายไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องจ่ายไปกับเอ่อของเสียของพัง หรืออาจจะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายด้านใดด้านหนึ่งเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องลองมองหาทางออกมองหาวิธีแก้ให้ได้เร็วที่สุดนะคะคร่าวๆประมาณนี้นี่คือสองเหตุผลหลักๆคือจากดาวพระพุธและดาวพระศุกร์นะคะที่ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูมีสภาวะของความอึมครึมมีสภาวะของความเครียดหนักอกหนักใจปัญหาเรื่องการงานปัญหาเรื่องการเงินนั่นเองค่ะก็ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนู สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ